อันนี้ก็หงอนไก่ หงอนไก่ ดูค่ะ สวยมากเลยค่ะ ออกดอกเต็มที่แล้ว ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ ดูค่ะ ดู โซนนี้ก็สวยมากค่ะ ดูนะคะ ดู ชาวต่างชาตินะคะ ต่างชาติก็มีที่เดียวนั่นแหละ <laughs> ไปค่ะ เดินไปเดินไปเดินไป <laughs> เดินไปแล้วจะนั่ง งามมากค่ะ งามมากจริงๆ จะชมไปหลายๆแปลงก่อนค่ะ ทางโน้นอีก ไปค่ะ แสงเริ่มไม่ได้แล้ว นี่คนละสี กับแปลงนั้นน่ะ คนละสีกันแต่บานชื่นเหมือนกันนะคะ ดูสิคะ ไม่มีใบเลย มีแต่ดอก ไปค่ะ เดินไปทางนู้นน่ะ เนี่ย หันหลังกลับไปทางโน้น ช่างสวยงามมากเลย โซนนี้ก็เป็นโซนที่ดอกไม้เยอะค่ะ วันก่อนคุณยายมาทางโน้นน่ะ ทางเรือ ท่าเรือนะคะ โอ้ย หงอนไก่ดูค่ะ ดูไปใกล้ๆ สวยมากค่ะ โซนนี้สวย โอ้ยสีม่วง สวยงามมากค่ะ สวยจังเลย โอ้โห อุ๊ยตรงนี้เหมือนแจกันเลยค่ะ สีเหลืองมาสลับ โอ้สีแดง สีแดงกับชมพู โอ้ยดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทำไมงามขนาดนี้ หอม หอมมากทั้งสวยทั้งหอม อันนี้คนก็มาเที่ยวเยอะค่ะ มืดจังเลยมุมนี้ พักอยู่ในร่มไม้ค่ะ <laughs> ร้อน โอ้ยสีม่วง สีม่วง โอ้สวยมากค่ะ ชมพูชมพู หวานแหววเลยค่ะ จะเดินไปทุกแปลง <laughs> คุณยายจะเดินไปทุกแปลงค่ะ โอ้สวยจริงๆ พาชมดอกไม้ค่ะ พาชมดอกไม้ อ๋อดูแปลงนี้แปลงนี้ทำไมสวยขนาดนี้ โอ้ โอ้โห ดอกเขาเยอะนะคะ เขาออกดอกเยอะ มาตอนนั้นน่ะ เขาไม่ได้ออกดอกเยอะ ขนาดนี้ สวยมากเลยค่ะ เหมือนสายรุ้ง มีครบสีเลยค่ะ เหมือนสายรุ้งเลยอะ ไปค่ะ เราไปอีก ไปดูแปลงอื่นอีก ก็จะเดินมาเรื่อยๆแล้วนะคะ หอม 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 ฟังเสียงนะคะ เยอะมากเลย เยอะจริงๆดูค่ะ ดอกไม้ก็สวย
ရိုက်ထားလို့ဆောက်ပြဲပြဲပြောပေါ့ကွာ။အင်းဆော်လဲပေါက်ဘူးလေခဏကပေါက်။
จนไม่อยากหยุดกล้องค่ะ มีแต่ส่ายอย่างเดียว ส่ายอย่างเดียว <laughs> สวยทุกมุม เยอะมาก สดใสมากเลยค่ะ สดมากค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวดูสีนี้อีก
ခဏလေးဓာတ်ပုံဒီဇိုင်းတွေရှာလာဦးမယ်
ออกดอกเยอะจริงๆ ทางโน้นนะคะ สวยจริงๆ เนี่ยเงียบเลยค่ะไม่มีคำบรรยายชมดอกไม้ค่ะ สวยงามมากค่ะ ส่วนทางนี้ดอกไม้ยังสวยอยู่นะคะ ที่สวนหลวง ดอกไม้ยังออกดอกเยอะค่ะ สวยงามอยู่ค่ะ น่าเที่ยวชมค่ะ ดูมุมทางนี้อีกค่ะ มุมสวยๆทางนี้ ผู้คนยังมาเยอะนะคะ แน่นจริงๆเลยค่ะโอ้โห ดอกนี่ ไม่มีช่องเลย ไม่มีช่องให้ใบขึ้นมาเลย แต่ดอกล้วนๆเลย สีก็สวย เดินมาโซนนี้อีกค่ะ โซนนี้ก็ยังสวยสดงดงาม หอมมากเลย หอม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  โอ้ย แปลงนี้สีนี้ ดอกเป็นพุ่มเป็นพวง <laughs> เต็มเลยค่ะ ทำไมงามขนาดนี้ โอ้ย ไปค่ะ เดินไปอีก โอ้ย คุณยายทำไมชอบสีนี้ <laughs> สีสวย โอเคนะคะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ภาพบรรยากาศที่สวนดอกไม้ ดอกไม้ที่สวนหลวงร9ค่ะ มาเที่ยวชมได้ค่ะ ดอกไม้ยังมีอยู่ค่ะ มีให้ชมอยู่ สวยๆค่ะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ คอแห้งนะ คอเริ่มแห้งแล้วค่ะ สวยมากค่ะ ดู บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ